อีเม ถ้ามึงใจลอยเรื่องไอ้ปอนอะกูก็คงจะช่วยอะไรมึงไม่ได้
อ้าวปอน
คุยกันมาเป็นปีละมึงจะยังคุยกับมันต่อวะ
ช่างกู
ปอนสนิทกับเมย์ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้สนิทขนาดนั้นอะ
กูมีเรื่องจะบอกมึง มึงตั้งใจฟังไว้ดีแล้วกันนะ
เพื่อนเติร์กมันเจอผีกันอะ ที่นี่เป็นอะไรมาก่อน